สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับที่ดินปรับลดราคาพิเศษนะคะ นอกจากจะขายต่ำกว่าราคาประเมินแล้วนะคะ เจ้าของยังปรับลดราคาพิเศษค่ะ ต้องการขายด่วนในราคา 7,900,000 บาทค่ะ แปลงนี้นะคะ รับชมรายละเอียดเบื้องต้นกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 2 ไร่ 45 ตารางวา อยู่ที่ตำบลห้วยโป่ง ซอยโรงน้ำแข็ง จังหวัดระยองนะคะ บนพื้นที่มีบ้าน 2 หลังค่ะ มีโรงจอดรถสามารถจอดได้ 6 คัน มีห้องเก็บของ 4 ห้อง สามารถนอนพักได้ 2 ห้องนะคะ รั้วรอบค่ะ ประตูรั้วทางเข้าออกกว้าง 8 เมตร มีไฟฟ้า 3 เฟส ค่าโอนและค่าภาษีทุกอย่างคนละครึ่งนะคะ ค่าจดจำนองของผู้ซื้อค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยหรือสามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นโรงงานได้นะคะ ที่ดินเกือบสี่เหลี่ยมค่ะ สภาพสวยมากนะคะ บ้านหลังที่ 1 เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวขนาดใหญ่ บ้านสูงเกือบ 7 เมตร มีแอร์ 4 ตัว ตกแต่งไว้สวยงาม สามารถทำคาเฟ่ได้นะคะ เข้าไปรับชมพื้นที่กันก่อน สถานที่จริงสวยมากค่ะ ส่วนบ้านหลังที่ 2 สีเขียวนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง ต่อเติมหน้าบ้านไว้เรียบร้อย สนใจหลังนี้ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรไปสอบถามข้อมูลและนัดชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ตัวบ้านสวยๆ พื้นที่กว้างๆนะคะ อยู่ในจังหวัดระยองสำหรับวันนี้ JK โนใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ